เรื่องคดีเนี่ยอันนั้นว่ากันไป ซึ่งคนหนึ่งที่พูดเรื่องคดีและพูดเยอะมากเลยและเหมือนเป็นคนนอกนะ
ครับ
แต่รู้เรื่องคดีเยอะเหลือเกิน
ก็เขาเป็นคนตามติด และเขาก็มองว่าทำไมสองมาตรฐานเนี่ยเขากล่าวหาตลอดนะ
ค่ะ นั่นเรากำลังจะพูดถึงทนายตั้มค่ะ สิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายตั้มเนี่ยเคลื่อนไหวทุกวัน
ครับ
มีประเด็นให้ได้ติดตามกันทุกวันอ่ะครั้งนี้ยังไงต่อสำหรับวันนี้
คือครั้งนี้เนี่ยทนายตั้มเนี่ยนะก็ไปนี่เลยครับ ไปยื่นหนังสือคัดค้านแต่งตั้งพันตำรวจเอกบุญส่งหนูรัตน์รองผู้บังคับการกองตรวจราชการ 9 สำนักงานจเรตำรวจ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ทนายตั้มให้เหตุผลอย่างนี้ฮะเนื่องจากตำรวจนายดังกล่าวเคยมีความขัดแย้งดำเนินคดีหลายข้อหากับตัวเอง ในเรื่องที่จัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โครงการไบโอเมตริก โครงการสายตรวจอัจฉริยะ จึงสร้างความไม่พอใจให้ผบ.ตร.ในขณะนั้น จนเป็นเรื่องทำให้ตนเองเนี่ยถูกฟ้องเมื่อปี 62 จึงกังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจดังกล่าว พร้อมขอให้จเรตำรวจเนี่ยมีคำสั่งเปลี่ยนตัวตำรวจนายนี้ออกจากการเป็นที่จะเข้ามาดูแลคดีนี้นะและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมมาทำหน้าที่แทน
ค่ะ ท่านในส่วนของท่านตำรวจที่เป็นคณะกรรมการอันนั้นก็ว่ากันไปที่ทนายตั้มร้องไปนะคะ แต่ทนายตั้มยังไปพูดถึงความคืบหน้าในการไต่สวนเอาผิดทางวินัยกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลด้วย บอกว่าคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนของตำรวจเนี่ยเชิญสายลับของตนเองไปสอบข้อมูลแล้วนะ วันก่อนเนี่ยเชิญไป แต่ก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าคณะกรรมการคนที่เหลืออยู่จะสอบสวนให้อย่างเป็นธรรมหรือเปล่า คือเชิญไปก็จริง แต่ไม่รู้ว่าพอผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นยังไง
คือเช้าวันนี้เนี่ยสายลับของนายสิทธาเนี่ยก็เดินทางเข้าพบกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง ก็มีรายงานนะครับว่ามีตำรวจคอมมานโด2นายเนี่ยได้เดินทางเข้าพบด้วยเช่นกัน ส่วนกรณีที่ทนายตั้มเนี่ยไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเมื่อวันที่ 25 เนี่ย
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เนี่ยก็คือเป็นคดีของบิ๊กต่อกับภรรยาเนี่ยฐานร่วมกันฟอกเงินเนี่ยทนายตั้มก็บอกว่าเป็นการเข้าให้ปากคำครั้งที่ 3 ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรอีกทั้งยังตั้งข้อสังเกตว่าเพราะเหตุใดคดีตนแจ้งความเอาผิดบิ๊กต่อเนี่ยจึงต้องให้พนักงานสอบสวนชุดใหม่มาทำคดีทำให้เชื่อว่ามีความพยายามที่จะถ่วงสำนวน
ค่ะทนายตั้มก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ถ้าฟังดูจากการสัมภาษณ์แล้วก็จะย้ำออกพอให้ข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว บอกว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และครอบครัวเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีเส้นทางทางการเงินที่พนักงานสอบสวนนำมาวิเคราะห์แล้วมันเห็นได้จากหลักฐานต่างๆ แล้วก็ยังมีข้อมูลของการเข้าออกของเงินต่างๆ จากบัญชีหนึ่งโอนไปอีกบัญชีหนึ่งเขาก็ย้ำเหมือนอย่างที่เขาเคยทำเส้นเรื่องที่ว่าเป็นโครงข่ายเงินจากกลุ่มหนึ่งไปกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็ยังคงออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันกับนักข่าวเช่นเดิมนะคะ
ใช่ คือเส้นการเงินพนักงานสอบสวนแนะนำข้อมูลไปวิเคราะห์โดยละเอียดเนื่องจากบัญชีที่จะใช้เป็นหลักฐานเนี่ยต้องมีมูลผ่านการเข้าออกของเงินตามลำดับเวลาการโอนเงินจากบัญชีซึ่งขณะนี้ชุดทำคดีเนี่ยได้ข้อมูลมาแล้วบางส่วนแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้อันนี้คือทางตำรวจเขาก็มีข้อของเขาส่วนกรณีทางการเงิน10กว่าบัญชีก่อนหน้านี้ที่ระบุว่าไม่สามารถตรวจสอบได้เนื่องจากข้อมูลบางส่วนเนี่ยยังต้องขยายผลอีกเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่เฉพาะข้อมูลของทนายตั้มอันนี้ทางตำรวจเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ทำตามขั้นตอน
ค่ะ เรียบ